เป็นคนทั้งทีมีอะไร ดีฝากไว้ให้คนเขาชมเชยครับช่วงนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสรดเนาะพี่แป๊ะดีกว่านะครับขอเชิญพี่แป๊ะอีกครั้งหนึ่งนะครับในการแนะนำสรดมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ชาติไทยในยุคกรุงรัตนโกสินทร์การเสียดินแดนทั้ง สิบสี่ ครั้งขอเสียงปรบมือให้กับ พี่พัชรีด้วยนะครับเชิญครับ
แหมรอไมค์กว่าจะเคลี้ยงไมค์ให้ สร้างความคุ้นเคยนะคะวิชาต่อไปก็คือเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ซึ่ง สืบต่อจากที่คุณครูแบ็คได้สอนเราว่า เอ่อซากหรือว่าสิ่งที่ควรจะจารึกไว้ในค่ายตากสิน ขนลุกอีกแล้ว แทนที่จะเป็น บางสิ่งบางอย่างซึ่งพระยาตากได้ทิ้งไว้กลับกลายเป็น คลังกระสุน ย้อนย้อนรอยมาถึงยุครัตนโกสินทร์รัชกาลที่ห้าถ้าไม่ได้พระองค์ท่านตั้งแต่รัชกาลที่สี่ เริ่มส่งราชโอรสพระราชธิดาไปสัมพันธไมตรีกับยุโรป ทำไมยังเป็นเช่นนั้นไง ครูแบ็คได้บอกไว้ว่า เริ่มนับสองสามสองห้าเป็น เป็นรศหนึ่ง รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่าเออพระพุทธจุฬาโลกมหาราช พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช